เดี๋ยววันนี้ เราจะมาใส่ หลอดไฟให้กับเจ้าสวิตช์ ดึงยกดัมหรือดึงเกียร์ฝากกันนะครับ เนี่ยครับ คือเวลาดัม เราก็ดึงขึ้น แล้วปัญหาคือบางทีเราชอบลืมกดลงครับ เกียร์ฝากมันก็จะค้างอยู่แบบนั้นครับ มันก็จะหมุนติ้ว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 ไปอยู่อย่างนั้นตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันอันตรายมากครับ เพราะว่าถ้าเราเผลอไปยกดัมเข้า ดัมมันก็จะยกขึ้น หรือว่ามันก็จะทำให้ เกียร์ฝากของเราปั๊มของเรา สึกหรอได้โดยไม่จำเป็นนะครับ วันนี้เราจะมาใส่ไฟกันครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องถอด ไอ้เจ้าตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดออกมาก่อนนะครับ เพื่อนำไปเจาะรูนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้ว เราจะนำไปเจาะรูนะครับ ให้มีขนาดเท่ากับ เจ้าหลอดไฟอันนี้นะครับ หลอดไฟตาแมวครับ นี่ครับสีเขียว เราแวะซื้อมาจากร้านไดนาโมข้างทางนะครับ แปดสิบบาท วันนี้เราจะเอามาใส่สวิตช์กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็หาสายไฟมาเส้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เอา ไป จ้ำติดกับ สายดิน สายดินหรือว่า เหล็ก ตรงไหนก็ได้ครับ ให้มีดินมานะครับ แล้วเราก็ถอด นี่ออกนะครับ แล้วเราก็มาทดสอบดู ทดแรกปิดสวิตช์ก่อนนะครับ แล้วเราก็ใช้ตัว ทดสอบไฟที่เราทำขึ้นมานะครับ ง่ายๆครับ ทดสอบ ว่า ดินมาหรือยัง มีไฟไหม เราก็จะมาจิ้มที่ จิ้มที่สายเส้นนี้ก่อนนะครับ จิ้ม จิ้มแล้ว ไฟติดแสดงว่า ขั้วนี้เป็นเส้นไฟแช่นะครับ ที่มีไฟตลอด แล้วจิ้ม อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งไม่ติด แสดงว่าเส้นนี้ สายไฟเส้นนี้จะไป ไปที่ ตัวโซลินอยด์เปิดลม ตัวยิงเกียร์ฝากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดสวิตช์กันก่อนนะครับปึ๊บ เปิดสวิตช์แล้ว มาจี้ตัวนี้ดูนะครับ ปุ๊บ ไฟติดนะครับแสดงว่า ไฟเปิดไปแล้วนะครับเปิดไปที่โซเลนอยด์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองปิดดูครับปุ๊บพอปิดแล้วไฟก็ดับนะครับ โอเคไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นนี้ นะครับ คือไฟที่ เส้นนี้นะครับ เราจะต่อเราจะต่อไฟจากเส้นนี้นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ เราจะเราไปหาสายไฟ สายไฟที่ไม่ใช้แล้วอะไรก็ได้ครับมาเส้นหนึ่งก่อนนะครับ เราก็จะมา ต่อเข้ากับตัวนี้นะครับนี่นะครับนี่ สวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลายน็อตออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ คลายน็อตออกมา นี่ครับ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเพราะที่มันแคบ แล้วก็จำร่วมกันนะครับ เราก็ เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ขันสกรูล็อกให้แน่นนะครับ ชึบ แล้วก็ร้อยหลอดไฟสายไฟออกมานะครับ แล้วก็ร้อยสายไฟมาให้อยู่ช่องเดียวกันนะครับแล้วก็ ยัดสวิตช์เข้าไปเหมือนเดิมครับ โอ้ ก็จะเหลือสายไฟอยู่สองเส้นแล้วนะครับ ดินเส้นหนึ่งไฟเส้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราไปเจาะรูมาเรียบร้อยแล้วนะครับใช้สว่านเจาะมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับไฟตาแมวที่เราซื้อมาเราก็ มาขัน น็อตตัวเมียออกนะครับน็อตล็อกนะครับ ออกก่อน ชึบ เราก็ ร้อยลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ครับ ค่อยๆขันลงไปครับ อาจจะแคบนิดนึงครับ เมื่อเราขันน็อตล็อกจนแน่นแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หลอดไฟที่เรานำมาใส่กับ เจ้าตัวแป้นนี้นะครับ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็นำสายไฟนะครับ มาต่อเข้ากับสายไฟที่เราเตรียมไว้ทีแรกนะครับ ก่อนจะใส่นะครับ เราต้องนำท่อย่นนะครับ ร้อยเข้าไปที่สายไฟก่อน ทั้งสองเส้นเลยนะครับ หลอดไฟของเรานะครับ สายดินสีดำนำมามัดติดกับสายสีฟ้านะครับ สายดินที่เราทำไปจ้ำต่อกับสายดินที่ลดมาแล้วนะครับ สายไฟสีแดงนำมามัดต่อกับสายไฟที่เราต่อมาจากสวิตช์ดีเลย์เกียร์ฝากยกดัมเรานะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วเราก็มาทดสอบก่อนนะครับ ดึง ติด ติด ดับ ดึง ติด ปิด ดับ ใช้ได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำท่อย่นนะครับ ลูดขึ้นมาครับก็นำไฟแช็กมาลนนะครับ ถ้าเราไม่มีท่อย่นเราก็ใช้ผ้าเทปตามปกติก็ได้ครับ ทั้งสองเส้นเลยนะครับ ครับ แล้วเราก็ยัดสายไฟลงไป ถ้าสายไฟเรายาวมันจะทำให้เราง่ายสะดวกต่อการปฏิบัติงานนะครับ ถ้าสายไฟเราสั้นมาก เราจะทำงานยากนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปซุกไว้เหมือนเดิมครับ ยัดหลอดไฟเข้าไป ชึบ นี่นะครับ สมมุตินะครับ เวลายกดัมปุ๊บเราดึงไฟก็จะติด ถ้าเราลืมนะครับ ถ้าเราลืมสวิตช์นี้เวลาเราขับรถนะครับ ไฟก็จะแสดงโชว์อยู่แบบนี้นะครับ ยิ่งถ้าเป็นกลางคืนนะครับ จะยิ่งชัดเลย ปึ๊บ เราก็ไม่ต้องเป็นกังวลแล้วครับว่าเราขับไปเราลืม หรือเปล่า ถ้าเรา ยังไม่ปิดสวิตช์ไฟก็จะติดอยู่แบบนี้นะครับ นี่ครับ ขอจบการนำเสนอคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม นะครับ ขอบคุณครับ